Smooth Plus 975. Smooth Plus 975.
ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเข้าสู่วิทยุ Smooth Plus 975 สุราษฎร์ธานีนะคะ on air 2ช่องทางพร้อมกัน ตอนนี้ทาง Facebook Live Page Smooth Plus 975 ด้วยนะคะ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 ค่ะ กับการขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นนะคะ ประกอบกับข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขก็พบว่าโรคนี้สามารถแพร่เชื้อติดกันได้ โดยผู้ติดเชื้อไม่แสดงอาการนะคะ ซึ่งตอนนี้ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงในการติดเชื้อนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แนวโน้มการติดเชื้อของบุคคลในครอบครัวก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ในวันนี้เราก็เลยมีนัดคุยกับท่านธธงชัยสารอักษร วัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับประเพณี Songkran ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ท่านธธงชัยอยู่ในสายกับขาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณขาแล้วก็สวัสดีท่านฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ ตอนนี้แนวทางการปฏิบัติต้องเข้มงวดกันสักหน่อยหนึ่งกับประเพณี Songkran ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นี้ผมขออนุญาตแล้วก็ขอขอบคุณทางรายการนะครับมีเรื่องราวที่จะมานำเสนอแล้วก็มาบอกกล่าวมาย้ำกันในกับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยในช่วงเทศกาล Songkran ที่กำลังจะมาถึงนั้นนะครับเราย้อนหลังไปจากข้อมูลของ เราที่ได้มีการรวบรวมมาไว้ครับข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานในปีที่ผ่านมานั้นปรากฏว่า พี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนากันเป็นจำนวนมากนะครับ ปีที่แล้ว 2562 นั้นมีผู้เดินทางในช่วงเทศกาล Songkran นั้นมากกว่า 10 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าภาพบรรยากาศการแออัดของผู้คนตามสถานีขนส่งตามสถานีรถไฟหรือแม้กระทั่งท่าอากาศยาน รวมทั้งสถานีบริการน้ำมันตลอดเส้นทางนะครับในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคในขณะนี้ดังนั้นในปีนี้ถ้าผู้คนมีการเคลื่อนย้ายกันเป็นจำนวนมากเหมือนปีที่ผ่านมาเชื่อมั่นว่า พาหนะที่ใช้ที่เดินทางในทุกกรณีอากาศถ่ายเทไม่ดีเท่าที่ควรหรือมีความเสี่ยงในการแออัดยัดเยียดกันนั้นก็เป็นสื่อที่จะทำให้โคโรนา 2019 เข้ามาสู่เราได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ครับเช่นเดียวกันในส่วนของเทศกาล Songkran นั้นกิจกรรมทั้งหลายนะครับที่เรามีความเกี่ยวเนื่องผูกพันกันในวิถีประเพณี ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ไวรัสตัวนี้แพร่กระจายได้ทั่วถึงกัน ดังนั้นในปีนี้เทศกาล Songkran นะครับกระทรวงวัฒนธรรมมีแนวปฏิบัติที่จะขอนำเรียนท่านผู้ฟังว่า ขอให้ท่านงดเว้นการจัดงาน Songkran ในทุกระดับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การกลับภูมิลำเนานั้นก็ขอให้งดเว้นในการเดินทาง ก็ในส่วนของการรดน้ำขอพร ผู้ใหญ่ในทุกกรณีก็ขอให้งดเว้นนะครับงดเว้นที่นี้หมายถึงว่างดการรดน้ำขอพรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็งดการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นการรวมตัวกันของคนหมู่มากนะครับแล้วก็ในส่วนของการสืบสานประเพณีนั้นเราไม่ได้ ให้ท่านงดในส่วนนี้แต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงแล้วก็อย่าเสี่ยงกับการปฏิบัติในลักษณะดังกล่าว 3-4 ประเด็นที่ผมนำเรียน
ค่ะ
โดยเฉพาะการสรงน้ำพระพุทธรูปยังคงทำได้แต่ก็ขอให้ทำอยู่กับบ้าน นะครับเราหยุดบ้านอยู่กับบ้านแล้วก็บ้านใครก็บ้านคนนั้นก็ทำพิธีการกรรมเป็นการสืบสานกันเป็นปกติแต่ว่าในกรณีของการ รดน้ำก็ขอให้ ย้ำถึงความสะอาดของภาชนะที่จะนำอุปกรณ์เหล่านั้นมาทำประกอบพิธีสรงน้ำพระนะครับ การสรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้านถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้การแสดงความกตัญญูและขอพรต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ มาเดียวกัน ก็ให้แสดงออกด้วยวิธีการกราบไหว้นะครับกราบไหว้แล้วก็ขอพรโดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับ
ค่ะ
ตามที่เราได้ทราบกัน 1-2 เมตรและก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด อันนี้ในส่วนของกรมควบคุมโรคนะครับก็มีมาตรการ สอดคล้องต้องกันกับทางกระทรวงวัฒนธรรม นะฮะเรากระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงก็ได้มีการหารือร่วมกันนะครับแล้วก็มีการประกาศเป็นมาตรการ โดยเฉพาะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่ผมได้นำเรียนท่านแล้วก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เราต้องเฝ้าระวังกันนะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ห้ามประเพณีนะโดยเฉพาะประเพณีที่จะต้องปฏิบัติว่าเป็นสิ่งอันทรงคุณค่าแต่ว่าหลีกเลี่ยง พาหะหลีกเลี่ยงขั้นตอนหลีกเลี่ยงวิธีการที่จะทำให้เราสามารถแพร่เชื้อติดกันได้
ค่ะ
อุปกรณ์สรงน้ำพระไม่ว่าจะเป็นขันขวดน้ำอบหรือก้านดอกไม้ที่ใช้ประพรม นะครับก็ต้องดูให้สะอาดสะอ้านนะครับมีสบู่มีแอลกอฮอล์มีเจลล้างมืออยู่บ่อยครั้งการแสดงความกตัญญูก็เหมือนที่บอกนะครับเราไม่ต้องไป ใกล้ชิดกันจนเกินไปเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็หากมีการสัมผัสบุคคลไปในสถานที่เสี่ยงนะครับก็ขอให้กลับถึงบ้านแล้วก็ขอให้ท่านทำความสะอาดร่างกายเสื้อผ้าให้เรียบร้อย กินอาหารที่ร้อนสุกสะอาดแยกจานแยกชามช้อนส้อมส่วนตัว งดเลยนะครับสำหรับการตั้งวงดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอถึง Songkran แล้วเราคงเห็นนะฮะทุกปีที่ผ่านมานั้นเราจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ ก็เป็นการขอความร่วมมือและเป็นมาตรการที่ทางราชการกำหนดเพราะฉะนั้นงดเลยนะครับถ้าท่านยังรักชีวิตของท่านอยู่ในส่วนของการตั้งวงดื่มสุรากันในปีนี้ก็ขอให้ท่านงดกันละกันนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นด้วยความปรารถนาดี ด้วยความห่วงใยทุกท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุของเราที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ
ครับผม
อันนี้หนูถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ พอดีได้เห็นเรื่องราวของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แต่งตั้งคณะกรรมการหน่วยประสานงานขับเคลื่อนการดำเนินการเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยใช่ไหมคะ หน่วยประสานงานอันนี้เรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะท่านวัฒนธรรมคะ
ใช่ครับ ขณะนี้เป็นที่เข้าใจนะครับว่าในระดับชาตินั้นเราก็มีหน่วยงานที่บูรณาการกับทุกกระทรวงเลยนะครับ
ค่ะ
ระดับจังหวัดเองนั้นในระดับกระทรวงนั้นก็มีคณะทำงานชุดนี้เป็นชุดพิเศษ ในระดับจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ท่านนั่งเป็นประธานใหญ่เป็น
ค่ะ
แม่งานหลักนะครับที่บูรณาการกับทุกกระทรวงผมก็เลยถือโอกาสนะฮะไม่ได้ถือโอกาสนะครับถือว่าเป็นบทบาทที่มีความจำเป็นงานนี้โดยเฉพาะโควิด -19 เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเป็นงานเฉพาะกิจเป็นงานสำคัญเป็นงานด่วน
ค่ะ
ดังนั้นก็มีโครงสร้างบุคลากรในการรองรับงานนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ เรามีคณะทำงานในสำนักงานของเรานะครับผมมีการมอบหมายบุคลากรที่รับผิดชอบเรื่องนี้ซึ่งจะต้องขับเคลื่อน รองรับภารกิจนโยบายการสั่งการข้อสั่งการเร่งด่วนจากของรัฐบาลก็ดีจากของกระทรวงก็ดีหรือจากของท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ดีนะครับ
ค่ะ
มีข้อสั่งการใดๆมีการปรับแผนใดๆเราก็สามารถตั้งรับและในขณะเดียวกันเราก็มีเชิงรุกในลักษณะของการ สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจนะฮะในทุกรูปแบบในทุกช่องทางในการจัดวิทยุในวันนี้สถานีแห่งนี้ดีเจขาก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการที่จะรุกทำความเข้าใจกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ทุกกิจกรรมที่เรามีการส่งกระจายเสียงออกมานะฮะคลิปวิดีโอทุกชนิดนะครับจะเป็นการแนะนำข้อห่วงใยทั้งหลายจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆจากทางรัฐบาลก็ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่
ค่ะ
ผมเป็นห่วงอย่างเดียวนะครับที่สังเกตดูทำไปทำไปนี่กลายเป็นว่าเรารุกเราขอความร่วมมือแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือแต่ไม่พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะครับมีอยู่บางท่านยังที่อาจจะยังไม่เห็นความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะงานทั้งหลายมาตรการที่เราประกาศใช้ไปนั้นถ้าท่านไม่เห็นความสำคัญ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาเดี๋ยวจะกลายเป็นประมาณนั้นผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ทำไปทุกครั้งทุกเรื่องทุกราวนั้นไม่ได้หมายความว่ามาก้าวก่ายชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นมาตรการที่ได้รับคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขจากผู้รู้จากคุณหมอจากแพทย์จากพยาบาลที่ท่านมีความเข้าใจห่วงใยเรื่องนี้มันมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้น ที่วางระบบที่ออกมาประกาศนั้นถือว่าเป็นมาตรการที่ได้รับการยอมรับกันว่านี่คือหนทางนี่คือช่องทางในการเฝ้าระวังร่วมกัน
ค่ะ
ดังนั้นขอให้โปรดท่านฟังเมื่อฟังแล้วก็ขอให้โปรดปฏิบัติตามนะครับอย่าคิดว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่เป็นไรเราไม่เห็นนะครับว่าไวรัสเป็นตัวตนยังไงไม่ได้มาทนโทษเหมือนคนต่อคนนะฮะ แทรกซึมมาในทุกละอองอนูอากาศนะครับ
ค่ะ
นั้นถ้าเราประมาท โอกาสที่ไวรัสจะเข้ามาสู่เรานั้นเกิดขึ้นทันที เข้าไปสู่ใครก็เกิดขึ้นทันทีดังนั้นอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งานศพงานบวชงานแต่งผมก็ประกาศประชาสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆแต่ปรากฏว่าบางพื้นที่ก็อาจจะคิดว่ายังจัดเป็นปกติเหมือนกับงานปกติทั่วไปเหมือนในสถานการณ์ทั่วไปเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับก็ขอวิงวอนแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับท่านให้ความร่วมมือมากเท่าไหร่ท่านก็จะช่วยตัวเองได้มากเท่านั้นและก็จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมได้มากเท่านั้นอันนี้ตอกย้ำกันนะครับ
ค่ะเป็นความห่วงใยทุกท่านเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ ท่านธงชัยสารอักษรวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับเรื่องราวการปฏิบัติเกี่ยวกับเทศกาลประเพณีโดยเฉพาะ Songkran ที่กำลังจะมาถึงและความห่วงใยที่ฝากถึงพี่น้องประชาชนขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ
ผมมีแถมท้ายสักนิดนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับกรณีข้อห้ามหรือขอให้งดก็คือในปีนี้สำหรับ Songkran นะครับ การจัดงานนั้นห้ามจัดหรือการจัดงานทุกระดับนะครับ งดการจัดงานทุกระดับขอความร่วมมือในการอย่ากลับภูมิลำเนากันเลยนะครับแล้วก็รดน้ำก็ขอให้งดนะครับงดร่วมกิจกรรมที่มีคนหมู่มากแล้วก็สิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือท่านสรงน้ำพระอยู่กับบ้านขอพรพ่อแม่ปู่ย่าตายายภายในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามมาตรการที่อยู่ในระยะห่างถ้าท่านอยู่ใกล้กันก็กราบไหว้ขอพรกันแบบห่างๆสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ไกลกันก็ใช้ระบบออนไลน์ใช้โทรศัพท์ใช้สื่อมือถือให้เกิดประโยชน์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้
ค่ะ
ของ Songkran ปีนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีมากมายเลยทีเดียวกับข้อมูลทั้งหมดนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะก็อย่างที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เรียนพี่น้องให้ทราบกันอยู่แล้วได้ทราบกันแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการปฏิบัตินะคะแนวทางการปฏิบัติโดยเฉพาะ Songkran ที่กำลังจะมาถึงด้วยความห่วงใยผู้สูงอายุในบ้านของเรานะคะตอนนี้งดการจัดงาน Songkran ทุกระดับเลยนะคะงดการเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะงดการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในทุกกรณีนะคะแล้วก็งดการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนหมู่มากหรือเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโดยเด็ดขาดนะคะก็ ด้วยความห่วงใยทุกท่านค่ะปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนดด้วยนะคะก็ในวันนี้กับวิทยุ Smooth Plus 975 ทางไลฟ์เดี๋ยวเราลาคุณแค่นี้ส่วนทางวิทยุเดี๋ยวเราเจอกันต่อนะคะกับวิทยุ Smooth Plus 975 สุราษฎร์ธานีสวัสดีค่ะ
Smooth Plus 975.